เนี่ยไอเดียรุ่นน้องใบเอง เป็นหัวแคน Holidays และเมื่อน้องมันรู้ว่าใบแพ้หมวก F ไปดูซิว่าน้องมันทำอะไรให้ใบ
ไม่เคยมีใครน่ารัก
เง่ก็พาใบสร้างห้องไปกับน้องๆหมวก F เลยสิคะ ตั้งสามสิบคนนะ และใดๆคือทุกคนคือลูกแคนไอเดีย โอ้ยน่ารัก <laughs> ไปหามาจากไหนตั้งเยอะแยะ ใดๆคือใบเขินมากทุกคน <laughs> แกแล้วคือแบบใบแพ้หมวก F มาก และน้องๆแต่ละคนคือแบบปุ๊กปิ๊กมาก <laughs> น่ารัก เห็นใส่หมวก F ขึมๆแบบเนี้ย โอ้โห จริงๆเราโคตรจะซนเลยนะ <laughs> อ๋อยิ้มไม่หุบเลย ใครก็ได้ช่วยด้วยใบโดนหมวก F ลุม <laughs> ดูแต่ละคน ซนมากๆเลยค่ะ
เธอจะมองฉันคนเดียวไหมนะเจอใครๆเธอก็
ดูไม่เคยจะอยู่นิ่งกันเลย
เอายังไงดีเชื่อดีหรือเปล่า
อืมเขินไม่ไหว <laughs> น้องๆน่ารักทุกคนเลย
เธอมาแนบแอบอิงไกลๆไม่เคยมีใครน่ารัก
น่ะมีมายืนล้อมด้วยนะ <laughs> เดียบอกพี่ใบเต็มที่เลย เห็นชอบ <laughs> เกินปุยมุ้ย
ใครจะน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรัก
น่ารักแก้มแดงหมดแล้ว
มีแฟนมาแล้วกี่คน
และดูคนซนนะ ไปยืนอะไรกันอยู่บนเรือ <laughs> เดี๋ยวเรือก็จมหรอ
แต่ก็ไม่ลง
โอ้โห เต็มเรือเลย จะขึ้นเรือไปไหนกันคะ ดูแต่ละคน <laughs> น่ารัก
ไม่ได้มีฤทธิ์เดชให้เธอคนดีให้เป็นคนพิเศษ
ดูทำ <laughs> ดูทำ <laughs> ดูคนมันดื้ออะ บอกให้อยู่เฉยๆจะแคปรูป แล้วดูน้องมันทำ
รักได้ไหมให้ผมรักได้
เห็นแบบนี้วุ่นวายเอาเรื่องเลย
เป็นเจ้าบ่าวตัว
เนี่ยใบชอบท่านี้ <laughs> ไก่ต๊อกก็มา ยังไงก็ต้องขอบคุณเดียมากๆเลยนะ แล้วก็น้องๆทุกคนด้วยนะคะที่มากับใบ ทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ น่ารักแบบนี้เอาใจไปเลย
เวลาอยู่ยิ้มคนอะไรน่ารัก
เอาเอาใครต่อยใบอ่ะเนี่ย แล้วก็ตุ่มกลายเป็นโกโก้คัน